Intro ท่อนแรกจะเริ่มด้วยคอร์ด A minor นะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ ก็คือเกาธรรมดา แต่ว่าจะใช้นิ้วชี้เนี่ยเกี่ยวสาย สำหรับ A minor นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นคอร์ด E minor ก็จะเล่นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าใช้เปลี่ยนคอร์ดจาก A minor เป็นมาเป็น E minor และนิ้วชี้อ่ะก็กดอยู่ที่ช่องเดิมเส้นเดิม ใช้การเกี่ยวสายเหมือนกัน ช้าๆนะครับ ต่อไปเป็นคอร์ด F แต่คอร์ด F เนี่ยเราจะจับแค่สามเส้น เราจะไม่จับเป็นแบบคอร์ดเต็ม เราจะจับที่เส้นสองเฟสหนึ่ง เส้นสามเฟสสอง เส้นสี่เฟสสาม วิธีการเล่นก็ใช้วิธีการดีดเหมือนกันกับคอร์ด A minor กับ E minor ใช้นิ้วชี้เกี่ยวสายนะต่อไปเป็นคอร์ด C แต่ก่อนที่จะเข้าคอร์ด C เนี่ยให้เราดีดรวบ ก็จะเข้าคอร์ด C พอเข้าคอร์ด C เสร็จก็จะไปจบที่ G แล้วก็เข้าเพลงยอมเป็นคนถูกทิ้ง เดี๋ยวจะเล่นทั้งหมดแบบช้าๆนะครับ